ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ ตั้งอยู่ที่ สวนราชการ ถนนศรีธาตุ วังสามหมอ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ภายใต้บริหารงานของ นางจิรประภาพิทักษ์สกุลพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ โดยมีบุคลากรทั้งหมด สามสิบสาม คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการ สอง คน ครูกศน.ตำบล สิบหก คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน เก้า คน ครูสอนคนพิการ สอง คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน และพนักงานบริการ สอง คน ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ รับผิดชอบพื้นที่ หก ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน มีจำนวนนักศึกษาที่ให้บริการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน การขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากสภาพปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องเร่งรัด แก้ไข เฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐ และสถานศึกษา ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงการศึกษาธิการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรการ ห้า มาตรการ และกลยุทธ์สี่ต้อง สองไม่ ดังนี้ กลยุทธ์สี่ต้อง หนึ่ง ต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่ที่รุนแรงต่างกัน สอง ต้องมีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา สาม ต้องมีระบบข้อมูลการดำเนินงานสี่ด้าน ได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการเฝ้าระวัง ด้านการดูแลช่วยเหลือ และด้านการบริหารจัดการ สี่ ต้องมีเครือข่ายประสานงานในการทำงานระหว่างนักศึกษา ครู ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และท้องถิ่น สองไม่ หนึ่ง ไม่ปกปิดข้อมูล สอง ไม่ผลักปัญหา ห้า มาตรการในการขับเคลื่อน หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีสกรระดับตำบลเป็นห้องเรียนสีขาว มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนสีขาว มีการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดแอลกอฮอล์ มีการรณรงค์ให้ความรู้กับนักศึกษา ประชาชน จัดห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนสีขาว มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม จัดให้มีนักเรียนแกนนำดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักศึกษาทุกคน เพื่อทราบข้อมูลและนำมาวิเคราะห์ปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น ความสามารถพิเศษของแต่ละบุคคล และคัดกรองนักศึกษา พบว่านักศึกษาอยู่ในกลุ่มปกติร้อยละหนึ่งร้อยทั้งสองภาคเรียน สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น เป็นไปตามขั้นตอนระบบช่วยเหลือนักศึกษา ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาไม่มีนักศึกษาเข้าข่ายกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยง สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ทั้งหกห้องเรียน เพื่อรับเรื่องปัญหาด้านยาเสพติด และให้คำปรึกษากับนักศึกษา ประชาชนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด โดยจะเก็บข้อมูลเป็นความลับ ให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคล ในการแก้ปัญหาให้ตรงจุด สถานศึกษามีการส่งเสริมกิจกรรม คุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของตน มีโครงการวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติด ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ เป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า มาตรการด้านบริหารจัดการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดนโยบาย และยุทธศาสตร์การดำเนินงาน มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย มีแผนปฏิบัติการ และการอำนวยการกำกับติดตามประเมินผล การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ โดยวิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ผ่านนวัตกรรมหรือผลปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข อ่านสร้างภูมิ รู้เท่าทัน ยาเสพติด ผ่านนวัตกรรมคนพัน แอล อาร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแคนตาโมเดล โดยบริหารงานด้วยระบบ พี ดี ซี เอ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ รวมถึงการสร้างองค์ความรู้ ภาคีเครือข่าย กิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สู่การสร้างสังคมรักการอ่านต้านยาเสพติด ผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ ได้ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ได้รับโล่เชิดชูเกียรติจากกระทรวงการศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรจากสถาบันพัฒนา การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลดีเด่นประเภทสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับโล่เชิดชูเกียรติจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารและคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นทั้งคนเก่ง คนดี และมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขตลอดไป
Learning สกรระดับอำเภอวังสามหมอ ต่อต้านยาเสพติด เย้